นะครับ วันนี้เราจะมาทำเงื่อนอีกหนึ่งเงื่อนนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเงื่อนคนลากนะครับ หรือว่า บ่วงคนลากนะครับ บ่วงลาก เอาไว้ลากสิ่งของหรือว่าต้องการคล้องหลัก นะครับ แล้วไม่ต้องการให้มันรูดนะครับ ตัวนี้ เรามาดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ ทำเป็นบ่วงแบบนี้นะครับ เป็นเลขหกนะครับ เอาปลายเชือก ด้านนี้นะครับ ไว้ด้านบนนะครับ เออ เอาปลายเชือกด้านนี้นะครับ เอาไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวเชือกที่เป็น ยาวๆไว้ข้างบนนะครับ เสร็จแล้ว นำตัวนี้นะครับ มา พาดลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ ทีนี้ให้มันแบ่งครึ่งกันนะครับ ทีนี้ เอามือ ดันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดันตัวนี้ขึ้นมา แต่ไม่ใช่เอา เอาไปจับตัวนี้นะครับ เอาไปจับตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็จะ ได้แล้วนะครับ เป็นบ่วงนะครับ ไม่มีรูดนะครับ ตัวนี้ไม่มีรูดนะครับ ก็จะแก้ง่ายนะครับ ประมาณนี้ บ่วงคนลาก อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง เอาปลายเชือก ตัวนี้เอาไว้ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอา ตัวนี้นะครับ พาดลงมา พาดลงมานะครับ ตรงกลาง แหย่ลงไปนะครับ ดันนะครับ ดันแล้วก็ ดึงนะครับ ก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็จะไปคล้องกับอะไรก็ได้นะครับ คล้องหลัก คล้องอะไร คล้องเรือ หรืออะไร อีกรอบนึงนะครับ อีกรอบนึง นะครับ เอาปลายเชือกไว้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ ทำเป็นบ่วงนะครับ ทำเป็นบ่วง แต่เอาไป แต่เอาด้านปลายเชือกตรงนี้นะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ พาดลงมาแบบนี้นะครับ พาดลงมาครึ่งกลาง แหย่ลงไปนะครับ ดันขึ้นมา แล้วก็จับ จับตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ จับตรงนี้ แล้วก็ดึง ดึง ตัวนี้จะเป็นบ่วงนะครับ เรียบร้อยนะครับ แน่น ไม่มีหลุดนะครับ บ่วงคนลาก ขอบคุณครับ